สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อัปเดตข่าวข่าวของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้ก็มีข่าวดีสำหรับแฟนๆของคุณหวงเสี่ยวหมิง แล้วก็คุณจ้าวลี่อิงค่ะ ทั้งคู่นะคะจะโคจรมาพบกันในซีรีส์จีนแนวปัจจุบัน ดราม่าเข้มข้นเรื่อง The City Maker นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบอ่านนวนิยายต้นฉบับสนุกๆที่เป็นภาษาอังกฤษได้ไปอ่านเรื่องนะคะ City Builder นะคะสำหรับเรื่องนี้โอ้โหแรงบันดาลใจดราม่ามาเต็มนะคะ เพราะว่าเป็นการแบบโอ้โหค่ะของผู้คือชีวิตของการฝ่าฟันในการที่จะเป็นผู้ประกอบการนะคะ ในยุคนั้นให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ โอ้โหทั้งตัวละครนางเอกแล้วก็พระเอกนะคะ ถือได้ว่าเรื่องนี้ถ้าแบบโอ้โหถ้าไม่มีอะไรผิดโผหวานได้หวานว่าได้รางวัลด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นแรงบันดาลใจซึ่งแบบดีมากๆเลยนะคะสำหรับให้คนแบบไม่ท้อแล้วก็ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าเข้าทีมกับในประเทศจีนด้วย แล้วก็ทั่วโลกเนาะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินของเอ่อธุรกิจนะคะเรียกเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจอะไรแบบนี้มันก็มีปัญหาอยู่ แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นการแบบให้ทุกคนให้กำลังใจว่าไม่ต้องท้อสู้ไปเถอะถึงแม้ว่าคือตัวพระเอกกับนางเอกนั้นนะคะจะมีการฝ่าฟันนะคะในเรื่องของมรสุมชีวิตที่เยอะมากๆเลยแต่ในที่สุดแล้วจบดีแฮปปี้มากนะคะก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งในการประกอบธุรกิจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มาแน่ๆนะคะ คุณจ้าวลี่อิงเดี๋ยวนี้เธอก็เลือกบทนะคะ เพราะฉะนั้นบทที่เป็นแรงบันดาลใจเธอก็จะไม่พลาดค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะของทางไอฉีอี้นะเพื่อนๆก็ณจุดนี้รอได้ที่ไอฉีอี้นะคะ เจ้าภาพค่ะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจริงนะคะ เพราะว่าต้องรอเขาเปิดกล้องก่อนเพื่อนๆ ถึงจะบอกได้ว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในตอนนี้มีแค่ข่าวแล้วทางบล็อกเกอร์นะคะ จากทาง โซโฮอินโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ เขาก็ยืนยันว่าน่าจะแน่นอนมั่นคงแล้วสำหรับคุณหวงเสี่ยวหมิงจะได้พบกับคุณจ้าวลี่อิงนั่นเองนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในนวนิยายต้นฉบับของ City Builders นั้นนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะของตัวละครจูเสี่ยวจิน ซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงแบบต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนนะคะ หนุ่มสาวซึ่งก็มีความมีความยึดมั่นในทัศนคติของของไม่ใช่ของตัวเองเท่านั้นนะคะ ก็คือมองไปที่การสร้างเมืองจีนให้มีให้มีเศรษฐกิจที่ดีนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลยนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ก็จะมีกลุ่มของคนหนุ่มสาว แล้วก็มี คนหลายๆคนที่มีวิสัยทัศน์ในการเปิดโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ และพวกเขากล้าค่ะ กล้าที่จะเป็นคนแรกที่เหยียบเข้าไปในธุรกิจที่แบบในจีนในช่วงนั้นมันไม่มีเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้เรียกได้ว่าโอ้โหค่ะต้องสลักนะคะสสกัดออกมาเป็นบทละครที่งดงามในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ให้ได้นะคะ บอกแล้วว่าเรื่องนี้ให้กำลังใจสุดๆเลยนะคะสำหรับในตอนนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยมันก็มีหลายๆธุรกิจในประเทศจีน ซึ่งมันมีเฉพาะนอกจีนนะคะ ยังไม่มีใครนำเข้ามาในจีน แต่ว่าก็จะมีกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่แบบโอเค จะเริ่มต้นละในสิ่งที่มันไม่เคยมีในจีนมาก่อนนะคะ ก็แน่ <laughs> ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะจะให้คติแล้วก็แบบให้สิ่งที่เขาเรียกอะไรเป็นประโยชน์กับคนที่ดูได้อย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าในประเทศไทยก็คงจะไม่ได้ได้ฮิตฮอตในในบทละครแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่หวานบอกเลยว่าถ้าดูแล้วทุกคนจะได้เหมือนกับเอออีกมิติหนึ่งในการมองแล้วก็กำลังใจในการที่จะสู้ชีวิตนั่นเองนะคะคุณเจ้าลี่อิงนานนะคะ โอ้โห ไม่ต้องแนะนำมั้ง ใครไม่รู้จักคุณเจ้าลี่อิงนี้ก็แสดงว่ายังเข้าไม่ถึง <laughs> ยังเข้าไม่ถึงวงการบันเทิงจีนนะคะ อย่างในปีนี้ซึ่งพวกเราได้ดูไปปัตตภีไร้พ่ายนะคะ ก็โบกโบกกันไปสนุกสนาน โอ้ยได้หมดค่ะ ได้ทั้งกล่องได้ทั้งเงิน ได้ทั้งโฆษณา ได้ทั้งแบบเรตติ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นอกจากนี้ในสาขาภาพยนตร์เองก็ไปรับรางวัลมาเรียบร้อย ขนาดที่ว่าเล่นเป็นแค่ดาราสมทบตัวเล็กๆเท่านั้นนะคะแต่ก็ได้ได้รางวัลมาด้วยถึงสองรางวัลเลยละค่ะ จากบทบาทแล้วก็การแสดงที่โดดเด่นของคุณเจ้าลี่อิงจากเรื่อง Article ยี่สิบ นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก็เธอเก่งอยู่แล้วอ่ะ ในเรื่องเธอแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีความบกพร่องทางทางเอ่อเป็นใบ้เอาง่ายๆนะคะ ทางการพูดทางอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็รักลูกเป็นอย่างมาก แล้วก็พยายามจะต่อสู้นะคะ เพื่อเด็กๆของตัวเองนั่นเองค่ะ ก็เป็นคุณแม่อีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง Article ยี่สิบ นี้จะรวบรวมนะคะ เหล่าบรรดากฎหมายที่มีความมีความแบบใช้กันอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันนี่แหละเพื่อนๆ แต่ว่าคนน่ะมองข้ามไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูเรื่องนี้ก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของโอเค อะไรที่เป็นสิทธิ์ที่เราสามารถจะแบบเออรักษาของเราเอาไว้ได้ ใครจะมาล่วงละเมิดสิทธิ์เราไม่ได้บ้างในชีวิตประจำวันนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทีนี้ในในรุ่นที่เป็นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในทีมของเรื่องเนี่ย คุณเจ้าลี่อิงก็เคยเล่นมาแล้วหลายเรื่องเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องมากังวลในในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการตีความบทละครการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ เธอเคยเล่นแล้วก็เคยผ่านบทละครที่เป็นแบบผู้ประกอบการแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งตัวแบบในยุคในยุคนั้นน่ะมาเรียบร้อยเลยยุค แปดสิบ นะคะ ก็เข้าใจบทบาทอย่างเต็มที่แน่นอน โอ้โหค่ะ พูดเหมือนเปิดกล้องแล้วก็แบบเล่นแล้วเสร็จแล้วเลยนะคะไม่แต่หวานมีความมั่นใจไงเพื่อนๆมีความแบบไว้เนื้อเชื่อใจดาราบางท่านไหมล่ะก็เหมือนเหมือนหวานที่ไว้วางใจนะคะคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยแหละโดยเฉพาะการเลือกบทแล้วก็การแสดงของเธอนะคะส่วนพระเอกนั้นนะคะ City Builders นะคะได้มาคุณหวงเสี่ยวหมิงนั่นเองก็ขึ้นป้ายไว้บนโต๊ะป่านเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าร่วมมาเนี่ยผนึกกำลังกับคุณจ้าวลี่อิงค่ะก็ถือได้ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ที่เคยแบบคุณหวงเสี่ยวหมิงนี่เคยผ่านยุคที่เขาเรียกว่ายุคพีคที่สุดของเขามาแล้วนะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นเนาะก็เป็นคู่สมรสนะคะคู่แต่งงานกับคุณแองเจล่าเบบี้นะคะโอ้โหตอนนั้นก็ทำให้ผู้หญิงทุกคนรู้สึกแบบโอ้ยอิจฉาคุณคุณแองเจล่าสุดๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็แยกกันแล้วแต่ก็มีพยานรักเป็นหนุ่มน้อยนะคะโอ้โหหล่อมากเลยนะคะก็เป็นลูกชายนั่นเองค่ะก็แยกกันไปมีชีวิตเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทั้งคู่ก็ยังคงโคจรอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะเอาละค่ะ ก็ยังคงแบบเป็นเพื่อนที่ดีกันนะคะเพราะว่าก็ต้องแบบช่วยกันดูแลลูกๆนั่นเองให้เวลาลูกนะคะแล้วก็เขาก็ได้รางวัลมาหลายเวทีแล้วสำหรับคุณหวงเสี่ยวหมิงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่แบบโอ้เป็นคู่แม่เหล็กเลยสำหรับพระเอกนางเอกคู่นี้นะคะในประเทศจีนรับรองได้ว่าเรื่องนี้ต้องเป็น Talk of the Town อีกเรื่องหนึ่งแน่ๆนะคะหลังจากที่มีการถ่ายทำเสร็จแล้วอ่ะนะคะก็ไม่มีอะไรต้องห่วงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเฮียหวงเสี่ยวหมิงนะคะผ่านได้อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งได้มามีโอกาสร่วมมือกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อีกอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยทั้งคู่นะคะเพดานทักษะการแสดงทั้งคู่นี้ก็ดีมากๆค่ะก็เอาเป็นว่านะคะเรื่องนี้โอ้โหเปิดตัวชื่อพระเอกนางเอกแบบโดดเด่นแล้วก็หรูหราหมาเห่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับผู้กำกับเรื่องนี้นะคะคือคุณซุนฮาวค่ะก็หลังจากที่กำกับมาหลายเรื่องนะเพื่อนๆก็มีเรื่องที่แบบพวกเราได้ได้จำกันได้อย่าง Who is the Murderer นะคะก็เป็นคุณซุนฮาวเช่นเดียวกันนะคะความสามารถในการแบบเออใช้ภาษากล้องนะคะผ่านเลนส์มาให้พวกเราเข้าใจเนื้อเรื่องก็ได้รับการยอมรับมีรางวัลการันตีมาเรียบร้อยนะคะจากภาคอุตสาหกรรมบันเทิงของจีนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อยู่ในวงการนี้มายาวนานแล้วนะคะ <laughs> ถ่ายทำได้ทั้งแบบแบบละครย้อนยุคแล้วก็แบบละครแนวปัจจุบันทำได้หมดค่ะเพราะฉะนั้นชื่อของซุนฮาวเองก็รับประกันนะคะคุณภาพของซีรีส์ที่เขาเป็นหัวหน้าทีมกำกับได้ในระดับสูงสุดของวงการบันเทิงจีนอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะก็เราก็จำจำไว้บ้างเนาะชื่อของผู้กำกับที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ประกอบกับความร่วมมือนะคะของผู้ที่เขียนบทเรื่องนี้นะคะก็คือคุณหยวนเคอผิงนั่นเองค่ะซึ่งเขาเคยเขียนเรื่องไอ้นั่นมาก่อนนะคะไอ้ต้าเจียงต้าเหอค่ะก็ก็มีทีมงานทั้งหมดนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหค่ะก็คือเอามาแต่ตัวแจ๋วๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งก็เหมาะสมกับละครแนวย้อนยุคในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่เฉพาะหวานหรอกที่พูดแบบมั่นอกมั่นใจนะคะเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ของจีนหลายๆคนเนี่ยเขาแค่เห็นรายชื่อนักแสดงนำอย่างจ้าวลี่อิงกับหวงเสี่ยวหมิงนะคะ พวกเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเรื่องนี้ต้องฮิตแน่นอนค่ะ <laughs> ทุกคนต่างก็มั่นใจนะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้จะเปิดกล้องเมื่อไหร่นะคะ ในตอนนี้ตามเนื้อข่าวของ Sohu Entertainment แจ้งว่าอยู่ในระหว่างการเตรียมการนะคะ แล้วก็ชื่อของผู้เล่นตัวจริงนั้นขึ้นป้ายบนโต๊ะป่านแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เปิดกล้องได้เร็วๆนี้นะคะ ก็คุณจ้าวลี่อิงตอนนี้ก็มีถ่ายทำเอ้ยถ่ายทำไปเสร็จแล้วเนาะภาพยนตร์นะคะ ก็เดี๋ยวรอ on air เออคือออกอากาศออกฉายพร้อมกันทั่วประเทศในเดือนตุลาที่จะถึงนี้แล้วสำหรับภาพยนตร์ของคุณจ้าวลี่อิงก็คงจะต้องยุ่งในเรื่องของการออกอีเวนต์แล้วหลังจากนั้นก็คงจะมีช่วงเวลาที่สามารถจะแบบเปิดกล้องเรื่องนี้ได้ถ่ายทำนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรารอชมเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ The City Maker ค่ะ แต่ว่าชื่อนวนิยายต้นฉบับนะคะ City Builders นะคะ เพื่อนๆลองไปหากันดูถ้าสนใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ